มาแล้วครับพบกับผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าเห็นหน้าผมเมื่อไรนะครับต้องมีของขวัญมาให้กับแฟนๆแน่ๆครับแล้ววันนี้นะครับครบรอบเก้าปี พี เอส Clinic นะครับคนที่อยู่ในเพจเอแป้มิชัยเนี่ยร่วมสนุกกับ พี เอส Clinic นะครับแจกกันทุกสัปดาห์ครับเริ่มแจกเลยดีกว่ารางวัลที่สี่นะครับนี่รายชื่อของท่านอยู่ในนี้แล้วครับผมบอกเลยว่าอยู่ในขวดโบท็อกซ์นี่แหละครับ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจับได้แล้วครับหนึ่งท่านครับใครเอ่ยรางวัลที่สี่นี่นะครับส่วนลดที่ พี เอส Clinic นะครับ หนึ่งพัน บาทเอาไปเลยจ้า นะจ๊ะ หนึ่งพัน บาทนะคุณไม่ใช่น้อยๆนะดูซิว่าเป็นใครครับผู้ที่โชคดีนะครับเขาคือใครนะ เขาก็คือคุณคุณ คุณฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับคุณแอนพัชรี มาครับรางวัลที่สามนะครับตามมาติดๆนะฮะนั่นก็คือวิตามินบำรุงสุขภาพผิวใสคุณรู้ไหมว่ามูลค่าเท่าไหร่ไม่น้อยเลยนะเออวิตามินบำรุงสุขภาพผิวใสเนี่ยนะครับมูลค่าตั้ง สามพันห้าร้อย บาทจาก พี เอส Clinic ใครจะให้ได้นอกจากไชยา มา <laughs> ผมให้ไปเลยนะครับท่านที่ได้รางวัลนี้ก็คือคือใครอ่ะ คือคือ คือ คุณน้องยาว เฮ้ยขอแสดงความยินดีด้วยครับ นะฮะรางวัลที่สามไปแล้วนะครับมาถึงรางวัลที่สองนะครับ พี อาร์ พี โปรแกรมออร่าหน้าเด็กนะครับโปรแกรมออร่าหน้าเด็กนี้นะครับมูลค่าก็ใช่น้อยมันยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นมูลค่าตั้ง ห้าพัน บาทอุ้ยแม่เจ้า ใครล่ะที่จะเป็นคนได้โปรแกรมนี้ไปนะครับ พี อาร์ พี นะครับไปใช้ได้เลยนะครับที่ พี เอส Clinic นะครับใครเอ่ยที่จะสวยแล้วนี่ นี่ก็คือคุณ เฮ้ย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  คุณมามิงจันเจ้า เย้ ยินดีด้วยครับ มาละมาถึงรางวัลที่หนึ่งครับโบท็อกลดริ้วรอยนะครับโบท็อกนี้นะครับของ พี เอส Clinic นี้การันตีความปลอดภัยได้เลยนะครับแล้วก็สวยใสแน่ๆนะครับออกมาโบท็อกลดริ้วรอยนี้นะครับมูลค่า เกือบหมื่น แม่เจ้า ใครอะจะเป็นผู้โชคดีครับที่ได้ใช้โปรแกรมนี้นะครับโบท็อกลดริ้วรอยนะครับมูลค่า เก้าพัน บาท เก้าพัน บาท ผู้ที่โชคดีนั่นก็คือคุณ พลอยพันธุ์ ยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้ที่โชคดีนะครับในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ขอบอกเลยนะครับว่าร่วมสนุกกันนะครับในเพจพ่อลูกนะครับก็คือเอแป้งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับมีของขวัญสุดพิเศษแบบนี้มาให้ทุกสัปดาห์นะครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงของทุกเสาร์นะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ